ผมก็ยินดีครับที่ได้มาร่วมบุญกับ
ครับ
ลูกทุ่งของเรา ผมก็มีเพื่อนแต่ลูกทุ่งนี่แหละครับไม่ได้มีเพื่อนชาวบ้านธรรมดา
นะชื่นใจนะชื่นใจ
นะครับมันก็ทิ้งกันไม่ได้
ครับ
มีอะไรเราก็ต้องรักกันไว้ช่วยกันไว้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับพี่ๆแล้วก็น้องๆตลอดจนทั้ง มิตรรักแฟนเพลงที่ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ศิริชัยครับ
ปรบมือให้คุณบัญชาศรีวิชัยครับนี่คนลูกทุ่งตัวจริงเรารักพวกเราทุกครั้งจัดงานจะต้องบริจาค ด้วยตลอดเลยนะครับคุณบัญชาศรีวิชัยขอบคุณจากทองกองปราบวันนี้เดินทางมาถึงร่วมอีก หนึ่งพัน บาทนะครับสุริโยสุริยาก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะอ่ะประกาศก็สุทธิล่าสุดนะฮะรวมเงินทั้งหมดของผมเมื่อกี้นี้ นะครับอีก หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งที่เขาโอนมานะครับแต่สำหรับของผมที่ร่วมกับกองพระป่ากองตรงนี้นะ ก็นับไปรวมไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยอดเพิ่มอีก หกพันห้าร้อย ที่โอนมาบัญชีผมตอนนี้รวมเป็นเงินทั้งหมด สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก บาทก็สุทธิล่าสุดนี้นะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้พี่ทองจากกองกองปราบมาช่วยอีก หนึ่งพัน บาทนะครับเชิญครับตอนนี้
คิวคิวใครต่อไปครับ
ครับนี่สุพรรณสันติชัย
อ่ะ
อ่ะ
ประธาน
ครับ
บริหารของเรา
อ่ะเชิญเลยครับ อาจารย์เชิญครับ
ฮะ